น้ำหมักแตงเลยแล้ว ตำหมักแตง หาปลาบ่ได้ มาเฮ็ดเจียวกัน มาตำหมักแตงน้ำลุงเขียวเด้อ พี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล FC ทั้งหลายก็ได้ แต่ยามเบ็ดก็บ่ได้ปลา ว่าบ่ได้ได้อยู่ดอกว่าปลาเข็งแกด3ตัว โอ้บ่ใหญ่ ปิ้งก็บ่พอสิอิ่ม โอ้หน่วยบักนาว มันสิสม ปลา ปลาแดกกับปลาแดกบ้านๆต้มเอาเด้อ พอปลาแดก ต้มเอา ปลาแดกนี่ละ พริกกับบักพริกกันดิบดอกมันเลยบ่แดง มา เผ็ดตัวพี่น้อง พริกซีหน่วยหนึ่งกับเผ็ดท่านนี่ โอ้ โอ้โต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  มากินน้ำลุงเขียวบาดนี่เอาให้ลุงเขียวหาก่อนบาดนี่ เอาหลังจากตำแตงแล้วบาดนี้ก็สิกินตัว บัดนี้ก็สิอยู่บ่าย 2กว่าๆเพราะว่านี่ก็มีสมพร้อม ไง สมหมู หน่วยพริกไง ตำหมักแตง ผักกระเฉด โอ้ยสุดยอดเลย พริกซี่หน่วยหนึ่งคือเผ็ดคักแท้ตำหมักแตงไหม โอ้ลืม ช่วงนี้ไปเล่นหน่อย ไม่เกินหรอกพ่อใหญ่พนวาเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่พนวาแล้วมันเกินเวลาแล้วบ่าย 2แล้ว ย่ำเที่ยงย่ำจังใส่ก็ได้มั้ง นะครับ ลืมปลาแดกบวง ไม่ปลาแดกบวงนั่นด้วย นี่ครับปูก่อน <coughs> มือนี่มา ใส่เบ็ดประมาณกับกินมันมูนี่ละเตรียมมาไว้พร้อมอยู่ ขาบแรง เป็นสี่ยามรอบนี้ได้ปลาเข็ง3ตัว เมื่อแรงก็กันได้ตื้มกันกับสิได้พ่อได้เห็ดกินอยู่เนาะได้ปิ้งได้กี้อยู่ เผ็ด หน่วยพริกนะ ไม่หน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่เนี่ยสิครับอัน สุ่มก็ได้ หักโป๊ะเข้าไป <coughs> ใส่เบ็ดกับบ่มัน ท่านผู้ชมเอ้ย แต่คนอื่นก็จะออกไปหาใส่ว่าสันเดชพวกเรา2 โล 3 โล ได้เต็มขวางเต็มสั่งเต็มถุงเต็มไทย แบบไปโยมาว่าสัน แต่สิปนกับพ่อ ว่าสิมาเฮ็ดกินกันกับตำหมักแตงกับได้ เห็นสิเฮ็ดกับเล็ดอยากอายพี่อยากอายน้อง ได้3แต้มทอนี่แม้แต่ตัวแม่ตัวนึงถือปูกัดซ้ำแม่ไปเข็งหน่อยแม่ ใครแน่แดดบ่ออกปานใด มันอึมครึมเลยมาใส่ยังเว้นนี่ล่ะ <coughs> ไม้นี่บ่ยอมมันดอกปลาเค็งน้อยหลายปานนี้ต้องหาเหยื่อหวกมาจัดการมัน ก็บ่เคยมาใส่เทื่อหรอกว่าแถวนี้ก็ได้ ครั้งแรกของปีเลยล่ะ ส้มหมูครับมันยังโอ้ หางพริกดิบใส่ ห่วย ว่าพริกสองหน่วยมีสามหน่วยตัวเพีย หมกในอีกอยู่เสืออยู่ โอ้ เผ็ดตัวพี่น้อง หวานสุบเผ็ด อ๋อวันนี้แดดออกแล้วบานนี้ หัดโปะเข้าไป กับส้ม คำใหญ่ๆ โอ้โห อันนี้มันใหญ่เผ็ด บัดนี้ลุงเขียวกินแล้วกะ สิเซามีแห้งจักหน่อยสิไปยามเบ็ด ยามมาวันนี้ไม่กินแรงนี่พี่น้องบัด มันจะเป็นคาบ บ่ายสอง ลุงเขียวมาใส่วางเที่ยงล่ะ มาใส่วางเที่ยงล่ะ เห็นมันฝนตกดินอากาศครึมๆเลยมาใส่ เงี้ยเดียน ไปหาเงี้ยหวกอยู่ สิไปหาใส่บ่หวก กะ ฝากไว้ใจลุงเขียวนำ สำหรับ ท่านขอบคุณท่าน FC ทุกท่านที่เขามาติดตามเขามาเบิง ช่องเซียนอีสาน คันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ขอให้ FC ทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อ ก็สวัสดีครับผม